ลิกอะไรนั่นน่ะสารซูริก พวกนี้กินไม่ได้เลย
ต้องใบหม่อนอย่างเดียวใช่ไหม
ใบหม่อนแล้วก็
น้องงามชอบน้องงามชอบ
แล้วก็ไอ้นี่
น้องงาม
มันจะบินออก
น้องงามไม่บินออกเต่าไม่มีปีก นี่บอกบอกน้องเต่าที่ขอให้ไม่อัดคลิปหนึ่งนาทีสามสิบเองบอกอะ
มันจะบินออก
น้องงาม น้องงามไม่บินออกเต่าไม่มีปีก นี่บอกบอกน้องเต่าที่ขอให้ไม่อัดคลิปหนึ่งนาทีสามสิบเองบอกอะสวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่น้องงามเจอของเล่นใหม่น้อยๆน่ารัก
ซูคาต้า
เต่า สุคาต้าพี่เขาบอกสุคาต้าน่ารักมากเลยนะคะเพื่อนๆ
มันเป็นเต่าแอฟริกา
สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่น้องงามเจอของเล่นใหม่น้อยๆน่ารัก
ซูคาต้า
เต่า สุคาต้าพี่เขาบอกสุคาต้าน่ารักมากเลยนะคะเพื่อน
มันเป็นเต่าแอฟริกา
ๆนี่เต่านอกซะด้วยเพื่อนๆน่ารักน่ารัก เห็นไหมสวยเลยอ่ะมีทั้งสามตัว
แม่มัน บินเหรอ
นี่น้องงามยิ้มทักทายเล็กนิดเดียวเองเว้ยสวยมากเลย
กะหล่ำกะหล่ำกินไม่ได้ กระถินกินไม่ได้ตายเลยกินแล้วตายเลย
อ้าว กระถินกินก็ไม่ได้
เป็นพวกไอ้ซุป
นี่เต่านอกซะด้วยเพื่อนๆน่ารักน่ารัก เห็นไหมสวยเลยอ่ะมีทั้งสามตัว
แม่มัน บินเหรอ
นี่น้องงามยิ้มทักทาย
อะไรนะไอ้สีแดงๆอ่ะ
หัวสีแดงๆหัวอาหารหรือเปล่า
ไม่ใช่
ของเล่นเหรอ
หัวสีส้มๆอะนะไม่ไม่
เฮ้ยน้องกินน้องกินแล้วเพื่อน
เหมือนเหมือนหัวหัวเหมือนหัวผักกาดนะเขาเลี้ยงเขาเขาเลี้ยงใส่ใจจริงนะ
ใช่ต้องใส่ใจจริงๆถึงจะเลี้ยงได้เนี่ย
ใช่ใช่มันจะเป็นพวกไฮโซ พวกไฮโซพวก
ใช่ นี่เต่านอกซะด้วยเพื่อนๆน่ารักน่ารัก เห็นไหมสวยเลยอ่ะมีทั้งสามตัว
แม่มัน บินเหรอ
นี่น้องงามยิ้มทักทาย
ฟูลิกอะไรนั่นน่ะสารซูริก พวกนี้กินไม่ได้เลย
ต้องใบหม่อนอย่างเดียวใช่ไหม
ใบหม่อนแล้วก็
น้องงามชอบน้องงามชอบ
แล้วก็ไอ้นี่ใช่ใช่
อ๋อไม่ใช่ผักอันนั้นใช่ไหมไม่ไม่ใช่สีแดงๆที่กินกับส้มตำแครอท
แครอทแครอท
อ๋อน้องกินแครอทก็แครอทก็หาง่ายอยู่
ใช่เขากินง่ายๆแต่ยาฟูลิกอะไรนั่นน่ะสารซูริก
แครอทก็หาตามตลาดสำโรงอะไรง่ายอยู่ นี่
พวกนี้กินไม่ได้เลย
ต้องใบหม่อนอย่างเดียวใช่ไหม
ใบหม่อนแล้วก็
น้องงามชอบน้องงามชอบ
แล้วก็ไอ้นี่ คือเช้าเช้ามาเราต้องอาบน้ำแปรงฟันแล้วก็ เอ่อ
ว้าว
ให้ให้เขาเดินเล่นกับหญ้า
สนใจ สนใจไหมสวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่น้องงามเจอของเล่นใหม่น้อยๆน่ารัก
ซูคาต้า
เต่า สุคาต้าพี่เขาบอกสุคาต้าน่ารักมากเลยนะคะเพื่อนๆนี่น้องกินแล้วกินแล้ว
มันเป็นเต่าแอฟริกา ต้องศึกษาครับ
ก็ต้องกินเล็กๆเหรอ
ใช่ต้องกินเล็กๆมันต้องมีพื้นที่เลี้ยงด้วยเนาะ
มันต้องศึกษา
น้องน้องลุย
พื้น เออขนาดนี้ต้องเอาพื้นที่แคบๆเขาเลี้ยงเขาเขาเลี้ยงใส่ใจจริงนะ
แคบๆใช่ต้องใส่ใจจริงๆถึงจะเลี้ยงได้เนี่ย
ใช่ใช่มันจะเป็นพวกไฮโซ พวกไฮโซพวกอะไรนะไอ้สีแดงๆอ่ะ
ใช่ หัวสีแดงๆหัวอาหารหรือเปล่า
ไม่ใช่
ของเล่นเหรอ
หัวสีส้มๆนะไม่ไม่
น้องกินน้องกินแล้วเพื่อน
เหมือนเหมือนหัวหัวเหมือนหัวผักกาดนะใช่ใช่
อ๋อไม่ใช่ผักอันนั้นใช่ไหมไม่ไม่ใช่สีแดงๆที่กินกับส้มตำแครอท
แครอทแครอท
อ๋อน้องกินแครอทก็แครอทก็หาง่ายอยู่
ใช่เขากินง่ายๆแต่อย่าไอ้
แครอทก็หาตามตลาดสำโรงอะไรง่ายอยู่ นี่ นี่
ผักกาดขาว
ผักกาดขาวนี่น้องมองน้องมอง
พอเขาโตหน่อยเดี๋ยวก็
ตัวเล็กๆน่ารัก
เล่นในนี่ไอ้หัว หัวห้าตัว
ว่าเขาอยาก เขาชอบเลี้ยงมากเขาซื้อมาเลยลงทุนมากเลย
ใช่ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยว่จะจะทำกรงเอาอีกัวน่ามาลง
<laughs> นี น่ารักน่ารักนะคะเพื่อน นี
มาเขาได้อะไรนะไอ้สีแดงๆอ่ะ
่ หัวสีแดงๆหัวอาหารหรือเปล่า
ไม่ใช่
ของเล่นเหรอ
หัวสีส้มๆนะไม่ไม่
น้องกินน้องกินแล้วเพื่อน
เหมือนเหมือนหัวหัวเหมือนหัวผักกาดนะ คือเช้าเช้ามาเราต้องอาบน้ำแปรงฟันแล้วก็ เอ่อ
ว้าว
ให้ให้เขาเดินเล่นกับหญ้า
สนใจ สนใจไหมว่าเขาอยาก
ห้าห้าตัว
เขาชอบเลี้ยงมากเขาซื้อมาเลยลงทุนมากเลย
ใช่ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยว่จะจะทำกรงเอาอีกัวน่ามาลง
<laughs> นี น่ารักน่ารักนะคะเพื่อน นี
มาเขาได้อี
่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่น้องงามเจอของเล่นใหม่น้อยๆน่ารัก
ซูคาต้า
เต่า สุคาต้าพี่เขาบอกสุคาต้าน่ารักมากเลยนะคะเพื่อนๆว่าเขาอยาก
มันเป็นเต่าแอฟริกาห้าห้าตัว
เขาชอบเลี้ยงมากเขาซื้อมาเลยลงทุนมากเลย
ใช่ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยว่จะจะทำกรงเอาอีกัวน่ามาลง
<laughs> นี น่ารักน่ารักนะคะเพื่อน นี
มาเขาได้อะไรนะไอ้สีแดงๆอ่ะ
่ หัวสีแดงๆหัวอาหารหรือเปล่า
ไม่ใช่
ของเล่นเหรอ
หัวสีส้มๆนะไม่ไม่
น้องกินน้องกินแล้วเพื่อน
เหมือนเหมือนหัวหัวเหมือนหัวผักกาดนะ
เล็กนิดเดียวเองเว้ยสวยมากเลย
กะหล่ำกะหล่ำกินไม่ได้ กระถินกินไม่ได้ตายเลยกินแล้วตายเลย
อ้าว กระถินกินก็ไม่ได้
เป็นพวกไอ้ซุปใช่ใช่
อ๋อไม่ใช่ผักอันนั้นใช่ไหมไม่ไม่ใช่สีแดงๆที่กินกับส้มตำแครอท
แครอทแครอท
อ๋อน้องกินแครอทก็แครอทก็หาง่ายอยู่
ใช่เขากินง่ายๆแต่อย่า
แครอทก็หาตามตลาดสำโรงอะไรง่ายอยู่ นี่น้องงามเลี้ยงเต่าเอาใบหม่อนเลี้ยงเต่า
เขาจะกินผักกาด
น่ารักน่ารักเลยเพื่อนๆนี่ตัว
เอ่อ อ่ะ
เหมือนหัวผักกาดโอ้ไอ
แครอทโอ้โห
แค แครอทมันสีส้มอ๋อ
ใช่เขาเลี้ยงเขาเขาเลี้ยงใส่ใจจริงนะ
ใช่ต้องใส่ใจจริงๆถึงจะเลี้ยงได้เนี่ย
ใช่ใช่มันจะเป็นพวกไฮโซ พวกไฮโซพวก
ใช่ <laughs> น้องกับ
มันจะบินออก
น้องเต่าไม่บินออกเต่าไม่มีปีก นี่บอกบอกน้องเต่าที่ขอให้ไม่อัดคลิปหนึ่งนาทีสามสิบเองบอกว่าเขาอยาก
ห้าห้าตัว
เขาชอบเลี้ยงมากเขาซื้อมาเลยลงทุนมากเลย
ใช่ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยว่จะจะทำกรงเอาอีกัวน่ามาลง
<laughs> นี น่ารักน่ารักนะคะเพื่อน นี
มาเขาได้
่ เล็กนิดเดียวเองเว้ยสวยมากเลย
กะหล่ำกะหล่ำกินไม่ได้ กระถินกินไม่ได้ตายเลยกินแล้วตายเลย
อ้าว กระถินกินก็ไม่ได้
เป็นพวกไอ้ซุป
เล็กนิดเดียวเองเว้ยสวยมากเลย
กะหล่ำกะหล่ำกินไม่ได้ กระถินกินไม่ได้ตายเลยกินแล้วตายเลย
อ้าว กระถินกินก็ไม่ได้
เป็นพวกไอ้ซุป คือเช้าเช้ามาเราต้องอาบน้ำแปรงฟันแล้วก็ เอ่อ
ว้าว
ให้ให้เขาเดินเล่นกับหญ้า
สนใจ สนใจไหม
คนรวยเขาเขาเลี้ยงกัน
เขาชอบเลี้ยงกัน
ใช่
ตัวนี้ตัวเล็กๆตัวตั้งพันแปดเลยนะเพื่อนๆเนี่ย
อืม
อันนี้ซื้อมาหรือยังไงพี่
น้องมันซื้อมา
น้องก็ซื้อมาโอ้แปลว่า
ซื้อ คือเช้าเช้ามาเราต้องอาบน้ำแปรงฟันแล้วก็ เอ่อ
ว้าว
ให้ให้เขาเดินเล่นกับหญ้า
สนใจ สนใจไหมโรงเรียนนี่ก็แทบนิ้วยุ่งแล้วแล้วมาเลี้ยงน้องเต่านะคะโหน่ารักเลยเพื่อนๆ
อ่ะ
เหมือนหัวผักกาดโอ้ไอ
แครอท
แคแครอทมันสีส้มอ๋อ
อ่ะ
เหมือนหัวผักกาดโอ้ไอ
แครอท
แคแครอทมันสีส้มอ๋อ อัดคลิปหน่อยลูกอัดคลิปหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยหันหน้าน้องมาหน่อย
แม่ถือ
นี่เอาถือได้ไหมเอาเอาเอาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงเอาเลี้ยงเต่าดิลูกเอาเอาผักหมอยใบหม่อนเลี้ยงเต่า
ใบหม่อนใบหม่อนเอ่อว่า
นี่ อัดคลิปหน่อยลูกอัดคลิปหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยหันหน้าน้องมาหน่อย
แม่ถือ
นี่เอาถือได้ไหมเอาเอาเอาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงเอาเลี้ยงเต่าดิลูกเอาเอาผักหมอยใบหม่อนเลี้ยงเต่า
ใบหม่อนใบหม่อนเอ่อว่า
นี่ เหมือนหัวผักกาดโอ้ไอ
แครอท
แคแครอทมันสีส้มอ๋อ
ซูลิกอะไรนั่นน่ะสารซูลิก พวกนี้กินไม่ได้เลย
ต้องใบหม่อนอย่างเดียวใช่ไหม
ใบหม่อนแล้วก็
น้องงามชอบน้องงามชอบ
แล้วก็ไอ้นี่อ่ะ
เหมือนหัวผักกาดโอ้ไอ
แครอท
แคแครอทมันสีส้ม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อไม่ใช่ผักอันนั้นใช่ไหมไม่ไม่ใช่สีแดงๆที่กินกับส้มตำแครอท
แครอทแครอท
อ๋อน้องกินแครอทก็แครอทก็หาง่ายอยู่
ใช่เขากินง่ายๆแต่อย่า
แครอทก็หาตามตลาดสำโรงอะไรง่ายอยู่ นี่
คือเช้าเช้ามาเราต้องอาบน้ำแปรงฟันแล้วก็ เอ่อ
ว้าว
ให้ให้เขาเดินเล่นกับหญ้า
สนใจ สนใจไหมเล็กนิดเดียวเองเว้ยสวยมากเลย
กะหล่ำกะหล่ำกินไม่ได้ กระถินกินไม่ได้ตายเลยกินแล้วตายเลย
อ้าว กระถินกินก็ไม่ได้
เป็นพวกไอ้
นี่น้องกินแล้วกินแล้ว
ต้องศึกษาครับ
ก็ต้องกินเล็กๆเหรอ
ใช่ต้องกินเล็กๆมันต้องมีพื้นที่เลี้ยงเลยเนาะ
มันต้องศึกษา
น้องน้องลุย
พื้น ไอ้ขนาดนี้ต้องเอาพื้นที่แคบ
แคบๆนี่เต่านอกซะด้วยเพื่อนๆน่ารักน่ารัก เห็นไหมสวยเลยอ่ะมีทั้งสามตัว
แม่มา บินเหรอ
นี่น้องงามยิ้มทักทาย
ๆอ่ะ
เหมือนหัวผักกาดโอ้ไอ
แครอท
แคแครอทมันสีส้มอ๋อ
คือเช้าเช้ามาเราต้องอาบน้ำแปรงฟันแล้วก็ เอ่อ
ว้าว
ให้ให้เขาเดินเล่นกับหญ้า
สนใจ สนใจไหมนี่น้องงามเลี้ยงเต่าเอาใบหม่อนเลี้ยงเต่า
เขาจะกินผักกาด
น่ารักน่ารักเลยเพื่อนๆนี่ตัวโรงเรียนนี่ก็แทบนิ้วยุ่งแล้วแล้วมาเลี้ยงน้องเต่านะคะโหน่ารักเลยเพื่อนๆนี่น้องกินแล้วกินแล้ว
เอ่อ ต้องศึกษาครับ
ก็ต้องกินเล็กๆเหรอ
ใช่ต้องกินเล็กๆมันต้องมีพื้นที่เลี้ยงเลยเนาะ
มันต้องศึกษา
น้องน้องลุย
พื้น ไอ้ขนาดนี้ต้องเอาพื้นที่แคบๆหน้ามาตัวหนึ่งตัวใหญ่
แคบๆคลิปนี้ก็ชมน้องเต่าน้อยน่ารักนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณ เอฟ ซี เพื่อนๆทุกท่านนะคะ นี่น้องกินแล้วกินแล้ว
ต้องศึกษาครับ
ก็ต้องกินเล็กๆเหรอ
ใช่ต้องกินเล็กๆมันต้องมีพื้นที่เลี้ยงเลยเนาะ
มันต้องศึกษา
น้องน้องลุย
พื้น ไอ้ขนาดนี้ต้องเอาพื้นที่แคบๆอะไรนะไอ้สีแดงๆอ่ะ
แคบๆหัวสีแดงๆหัวอาหารหรือเปล่า
ไม่ใช่
ของเล่นเหรอ
หัวสีส้มๆนะไม่ไม่
เฮ้ยน้องกินน้องกินแล้วเพื่อน
เหมือนเหมือนหัวหัวเหมือนหัวผักกาดนะ
นี่น้องกินแล้วกินแล้ว
ต้องศึกษาครับ
ก็ต้องกินเล็กๆเหรอ
ใช่ต้องกินเล็กๆมันต้องมีพื้นที่เลี้ยงเลยเนาะ
มันต้องศึกษา
น้องน้องลุย
พื้น ไอ้ขนาดนี้ต้องเอาพื้นที่แคบๆคนรวยเขาเขาเลี้ยง
แคบๆเขาชอบเลี้ยงกัน
ใช่
ตัวนี้ตัวเล็กๆตัวตั้งพันแปดเลยนะเพื่อนๆเนี่ย
อืม
อันนี้ซื้อมาหรือยังไงพี่
น้องมันซื้อมา
น้องก็ซื้อมาโอ้แปลว่าเล็กนิดเดียวเองเว้ยสวยมากเลย
ซื้อมา กะหล่ำกะหล่ำกินไม่ได้ กระถินกินไม่ได้ ตายเลย
อ้าว
กินแล้วตายเลย
กระถินกินก็ไม่ได้
เป็นพวกไอ้ซุป
สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่น้องงามเจอของเล่นใหม่น้อยๆน่ารัก
ซูคาต้า
เต่า สุคาต้าพี่เขาบอกสุคาต้าน่ารักมากเลยนะคะเพื่อนๆ
มันเป็นเต่าแอฟริกา
สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่น้องงามเจอของเล่นใหม่น้อยๆน่ารัก
ซูคาต้า
เต่า สุคาต้าพี่เขาบอกสุคาต้าน่ารักมากเลยนะคะเพื่อนๆนี่น้องกินแล้วกินแล้ว
มันเป็นเต่าแอฟริกา ต้องศึกษาครับ
ก็ต้องกินเล็กๆเหรอ
ใช่ต้องกินเล็กๆมันต้องมีพื้นที่เลี้ยงด้วยเนาะ
มันต้องศึกษา
น้องน้องลุย
พื้น ขนาดนี้ต้องเอาพื้นที่แคบๆอ่ะ
แคบๆเหมือนหัวผักกาดโอ้ไอ
แครอทโอ้โห
แค่ แครอทมันสีส้มอ่ะออก
ใช่
<laughs> น้องครับ
มันจะบินออก
น้องครับไม่บินออกเต่าไม่มีปีก